รายการค้าวันที่ 2 มกรานะคะ ขายสินค้าเป็นเงินสดให้กับบริษัทมอเตอร์จำกัด คือฮาร์ดดิสก์1เครื่อง เครื่องละ 4,500 บาท พิมพ์ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน ให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้า ณ วันที่ส่งสินค้า รับชำระเป็นเงินสด เราเข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ คลิก Workflow นะคะ คลิกที่ Invoice สินค้าค่ะ จะเป็นรายการขายสดนะคะ กดโอเคค่ะ เราจะกด F3 เพิ่มนะคะ วันที่และวันที่อ้างอิงเราจะไม่พิมพ์นะคะ ให้ระบบรันให้ค่ะ วันที่เปลี่ยนเป็นวันที่ 20158 ค่ะ รหัสลูกค้านะคะ เราไม่รู้เราใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือก C2 บริษัทมอเตอร์นะคะ ไปที่ชื่อสินค้านะคะ เราใส่จุดและ Enter ค่ะ จะมีกรอบให้เลือกนะคะ เราเลือกฮาร์ดดิสก์ค่ะ จำนวน1เครื่องนะคะ เปลี่ยนราคาเป็น 4,500 ค่ะ กดโอเคเลยค่ะ แล้วเรากด F10 บันทึกนะคะ จะขึ้นการบันทึกบัญชีมาให้นะคะ ก็จะเป็นกรอบนี้เลยค่ะ เรากด F10 บันทึกค่ะ